เอากูจนเพี้ยหมดแมง
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะกับศิรินทร์ บัวจันทร์ค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมลภาวะของเสียงมาฝากกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติหลายอย่างของเรากำลังถูกให้ทำเป็นให้อยู่ในสภาพของอากาศเป็นพิษค่ะ หรือที่เรียกกันว่ามลภาวะของสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ซึ่งหมายถึงสภาพของสิ่งแวดล้อมที่มีพิษเจือปนอยู่มากนะคะ จนทำให้ขีดที่สามารถเป็นอันตรายต่อเรา และสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งได้แก่มลภาวะของน้ำ มลภาวะของอากาศ มลภาวะของเสียง มลภาวะของดินเป็นต้นค่ะ เรื่องของมลภาวะของสิ่งแวดล้อมนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะนำมลภาวะของเสียงนะคะ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันค่ะคำว่ามลภาวะของเสียงนะคะ หมายถึงสภาพของเสียงที่เป็นพิษ อันเนื่องมาจากมีความดังเกินที่หูจะรับได้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้อวัยวะและประสาทรับฟังเสียงของเรานะคะ เกิดอาการผิดปกติ เสียงที่ดังติดต่อกันเป็นเวลานาน แม้จะดังไม่มากนักนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ฟังนะคะรู้สึกหนวกหูและอารมณ์หงุดหงิดได้ค่ะ สภาพเช่นนี้นะคะ กล่าวได้ว่ามีมลภาวะของเสียงเกิดขึ้น มลภาวะของเสียงมีผลทำให้ประสาทรับฟังเสียงของคนเรานะคะ ถูกรบกวนจนเกิดอาการผิดปกติ เช่น หูตึง หรือหูหนวกได้ค่ะ ขณะที่เรารับฟังเสียงที่มีสภาพเช่นนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดอาการหงุดหงิด เช่น ที่ชอบบ่นกันว่าหนวกหูนั่นเองนะคะ สิ่งแวดล้อมในสมัยก่อนนะคะ มักจะได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เสียงนก เสียงล้อเกวียน เสียดสีกับเสียงเพลง เสียงเหล่านี้น่าฟังมีความไพเราะและไม่ดังจนเกินไปค่ะ แต่ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมตัวรอบตัวเรานะคะ เปลี่ยนไปมากค่ะ มียวดยานพาหนะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เช่น ยานยนต์ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เรือยนต์ เป็นต้นค่ะ มีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเสียงอึกทึกของเครื่องจักร บ้านเรือน และอาคารบางแห่งนะคะ เปิดเครื่องขยายเสียง วิทยุ และโทรทัศน์ ดังจนเกินความจำเป็นค่ะ เสียงที่เราได้ยินได้ฟังในปัจจุบันนะคะ มักจะเป็นเสียงอึกทึกที่ไม่น่าฟัง และดังรบกวนเกินประสาทรับฟังเสียงนะคะ สภาพเสียงอย่างนี้เป็นสภาพเสียงที่เป็นพิษนะคะ จึงกล่าวได้ว่าปัจจุบันนี้มนุษย์เรากำลังได้รับอันตรายจากมลภาวะของสิ่งแวดล้อมที่หลีกเลี่ยงได้ยากอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมลภาวะของเสียงค่ะ และเป็นเรื่องที่ทุกคนควรทราบนะคะ โดยเฉพาะที่ที่อาศัยอยู่ในเมืองนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะได้หาทางหลีกเลี่ยง ป้องกันและแก้ไขปัญหามิให้เกิดปัญหามลภาวะของเสียง หรือลดปัญหานี้ลงนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ ถือว่า ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ ถือว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุและอากาศ เสียงนะคะจะเดินทางไปถึงหูของผู้ฟังได้ก็ต้องมีอากาศกั้นอยู่ระหว่างหูกับต้นกำเนิดเสียง นั่นหมายความว่าเสียงจะเดินทางผ่านสูญญากาศไม่ได้นะคะ ภายในหูของเราจะมีอวัยวะการสั่นสะเทือน และมีระบบภายในหูของเราคือแก้วหูนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นเยื่อบางๆที่ปิดรูหูอยู่คล้ายกับหนังกองที่ขึงตึงนะคะ เมื่อต้นกำเนิดเสียงสั่นสะเทือน อำนาจการสั่นสะเทือนนี้จะถูกส่งต่อไปยังอวัยวะชิ้นอื่น ๆ ภายในหูส่วนกลาง และส่งไปยังประสาทรับฟังเสียงค่ะ เสียงที่ดังมากแก้วหูจะสั่นสะเทือนช่วงที่กว้างมาก ระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูก็จะสั่นมากด้วยความถี่มากเหมือนกันค่ะ นั่นหมายความว่าเสียงที่ดังและมีระดับเสียงที่สูงมาก แก้วหูของเราก็จะทำงานหนักมากที่สุดเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมลองนึกดูสิคะว่าขณะที่ท่านได้ยินเสียงอึกทึกอยู่เป็นเวลานานๆ แก้วหูของท่านคงจะสั่นด้วยความรุนแรงเป็นเวลานาน ประสาทรับฟังเสียงก็ต้องจะถูกกระตุ้นรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ในสภาพเช่นนี้จะรู้สึกอย่างไรคะ ท่านผู้ชมต้องมีอารมณ์หงุดหงิดแน่นอน และท่านจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมเช่นนี้อาจทำให้หูตึง คือเคยชินกับเสียงดังมากๆ เมื่อมีใครพูดหรือสนทนาอะไรนะคะ ก็ต้องพูดดังๆ จึงจะได้ยินเสียง นอกจากนี้นะคะ อาจจะทำให้หูของท่านผิดปกติ และอาจถึงอาการหูหนวกได้ในที่สุดเลยค่ะ การสั่นสะเทือนที่มีช่วงกว้างจะเกิดเสียงที่ดังมาก แต่ถ้าเราอยู่ไกลจากต้นกำเนิดเสียงนะคะ จะได้ยินเสียงที่มีความดังน้อย ดังนั้นในการกำหนดความดังของเสียงจึงพิจารณาในรูปของความเข้มของเสียงที่หูได้รับนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงานของเสียงที่มาถึงหู และกำหนดเป็นมาตรฐานของความดังนี้ เช่น เสียงที่เบาที่สุดของหูคนปกติจะได้ยินเสียงก็อยู่ที่ 0 เดซิเบลค่ะ เสียงเปิดหนังสือพิมพ์มีความดัง 30 เดซิเบล เสียงพูดธรรมดามีความดัง 60 เดซิเบล เสียงบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่นมีความดัง 80 เดซิเบลค่ะ เสียงเครื่องจักรในโรงพิมพ์มีความดัง 100 เดซิเบล เสียงฟ้าร้อง เสียงเครื่องบินไอพ่นขณะขึ้นจากสนามบินมีความดังถึง 110 เดซิเบลเลยค่ะ และเสียงที่ดังที่สุดที่หูคนเราจะทนได้นะคะ ก็คือ 120 เดซิเบลค่ะ แต่ตามข้อกำหนดของกรมอนามัยโลกนะคะ ได้ระบุไว้ว่าเสียงที่ปลอดภัยต่อกระบวนการรับฟังของมนุษย์เรานะคะ มีความดังไม่เกิน 85 เดซิเบลค่ะ เมื่อได้ยินวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ ความดังของเสียงที่มากกว่านี้ถือว่าเป็นพิษค่ะ ซึ่งอาจทำให้หูของเราผิดปกติได้นะคะ ท่านผู้ชมคะเคยได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่มีท่อไอเสียแตกไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากสภาพเสียงที่เป็นพิษ ซึ่งสามารถทำอันตรายต่อหูของท่านได้ การแก้ไขมลภาวะของเสียงเป็นพิษนะคะ อาจจะทำได้ดังนี้ค่ะ คือ จะต้องจำกัดต้นกำเนิดเสียงอึกกระทึกนั้นหมดไป และอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือหลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้บริเวณที่มีมลภาวะของเสียงค่ะ การกำจัดต้นกำเนิดเสียงอึกกระทึกนั้นนะคะทำได้โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียง พยายามลดความดังของเสียงให้น้อยลง เช่น รถยนต์ที่มีท่อไอเสียแตกก็ควรไปเปลี่ยนซะนะคะ โดยไม่ปล่อยให้เป็นความรำคาญแก่ชาวบ้านนะคะ ผู้ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ควรเร่งความเร็วให้มากนัก เมื่อผ่านย่านชุมชนนะคะ ก็ไม่ควรใช้ท่อไอเสียนะคะ ที่มีเสียงดังหรือรบกวนคนอื่นเป็นต้นนะคะสำหรับการหลีกเลี่ยงมลภาวะของเสียงนั้นนะคะ คือไม่ตั้งบ้านเรือนให้อยู่ในบริเวณที่มีเสียงอึกกระทึกเช่น
การหลีกเลี่ยงนะคะ รับทั้งถุงค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรม
จบ
ริมถนนใหญ่ ใกล้สนามบินเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การใช้แผ่นกันเสียง หรือที่เรียกว่า acoustic board นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คล้ายกระดาษชานอ้อย ซึ่งเต็มไปด้วยรูที่ไม่ทะลุอยู่ด้านหน้าค่ะ แผ่นกั้นเสียงนี้จะถูกกลืนพลังของเสียงให้น้อยลงนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อนำแผ่นนี้นะคะ มากั้นบนผนังห้อง
ดูได้ใช่ไหมทั้งสอง
ด้านที่กำเนิดเสียงอยู่ จะทำให้ความดังของเสียงที่ถูกหูของเราลดน้อยลงได้เช่นกันค่ะ
ดูได้ทั้งสองอัน ไม่รู้อ่ะแก
เรื่องของมลภาวะของเสียงนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าท่านผู้ชมนะคะ จะไม่เปิดทีวีหรือโทรทัศน์เสียงดังจนเกินไปนะคะ จะเป็นการช่วยลดมลภาวะของเสียงให้กับสิ่งแวดล้อม และยังเป็นการช่วยตัวเองอีกด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ